ส่งงานนะครับ ตัวนี้เป็นโปรเจกต์ตู้ขายปากกาหยอดเหรียญนะครับผมแบบ 2 ช่องจ่ายนะครับ รับเหรียญได้หลายแบบเหรียญมีจอแสดงผลนะครับ ตัวตู้เป็นตู้เหล็กนะครับผมขนาดความกว้าง 40 เซนนะครับ สูง 57 เซนลึกเข้าไป 20 เซนนะครับ 2 ช่องจ่ายนะครับ ก็คือจะเป็นปากกาแดงชั้นบนนะครับ แล้วก็ปากกาแดงกับปากกาน้ำเงินนะครับผมไม่มีปากกาแดง test นะครับ ก็จะใช้เป็นปากกาน้ำเงินแทนนะครับผม แล้วก็ ที่กลไกนะครับ ตัวนี้ใช้กลไกจ่ายปากกาทั้งหมด 2 ชุดนะครับ ชุดหนึ่งจะบรรจุปากกาได้ประมาณ 16 แท่งนะครับ ก็คือ 2 ชุดรวมกันก็ประมาณ 30 กว่าแท่งนะครับ ราคานะครับที่กำหนดไว้ก็คือ 5 บาทนะครับ ตัวนี้รับเหรียญได้ทุกแบบนะครับ หยอดเหรียญอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าครบ 5 บาทจะสามารถเลือกปากกาได้นะครับ 1 แท่งนะครับ แต่ถ้าเราหยอดไป 10 บาท ไม่มีเหรียญอื่นเลยนะครับ นอกจากเหรียญ10 ถ้าเราหยอด 10 บาทไป เราก็จะสามารถกดปากกาเลือกได้ 2 แท่งนะครับผม โอเค ที่ด้านข้างตู้นะครับ จะมีแจ็คเสียบไฟ DC 12 โวลต์นะครับ เดี๋ยวผมจะมีอะแดปเตอร์ไปให้นะครับ ด้านหนึ่งก็เสียบไฟบ้านนะครับ อีกด้านหนึ่งก็ เสียบเข้าที่ด้านข้างตู้ได้เลยนะครับ พร้อมใช้งานนะครับตัวนี้ โอเค เดี๋ยวลอง test หยอดเหรียญกันนะครับ หลังจากเสียบไฟแล้วนะครับ ที่ด้านตัวตู้ด้านบนของตัวกลไกนะครับ จะมีไฟ LED ส่องนะครับผมเพื่อให้เห็นตัวปากกานะครับ แล้วก็ที่หน้าจอติดแล้วนะครับ จะขึ้นว่า insert coin 5 บาทนะครับ ให้หยอดเหรียญ5นะครับผม เดี๋ยวผมจะ ลดแสงนิดนึงนะครับ ประมาณนี้ เห็นไหมน่าจะเห็นเนาะ โอเค ก็พร้อมใช้งานนะครับ ตอนนี้ หลังจากเสียบไฟนะครับ ก็จะมีไฟติดนะครับ แล้วก็จะมีเสียงสัญญาณด้วย 3 ติด ไฟที่ปุ่มจะกระพริบ 1 ครั้งนะครับ เมื่อกี้สักครู่เห็นแล้วนะครับ ตัว servo จะมีเสียงการทำงานนิดหน่อยนะครับ เซตไปในตำแหน่งที่เรากำหนดไว้นะครับ เดี๋ยวลอง test หยอดเหรียญนะครับ ตัวนี้รับได้ทุกแบบเหรียญนะครับ หยอด ให้ครบ 5 บาท ก็เหรียญอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็สามารถกดเลือกปากกาได้ อันนี้ยังไม่ได้หยอดเหรียญนะครับ เดี๋ยวผมจะ test กดปุ่มให้ดูนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมเปิดปิดใหม่แบบ เดี๋ยวลอง test ใหม่นะครับ ลองกดปุ่มดูนะครับ ก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ ถ้าเรายังไม่ได้หยอดเหรียญนะครับ ไฟที่ปุ่มมันจะมีติดด้วยนะครับ แต่ว่าถ้ายังไม่หยอดเหรียญยังไม่ครบ 5 บาท มันจะไม่ติดนะครับ ถ้าหยอด 5 บาทปุ๊บ มันถึงจะกดมันถึงไฟที่ปุ่มจะถึงจะติดนะครับ ให้เรากดเลือก ยังไม่หยอดเหรียญก็กดไปก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ หน้าจอขึ้นว่า insert coin นะครับ เดี๋ยวลองหยอดเหรียญนะครับ เหรียญ2 บาทนะครับ เมื่อเราหยอดเหรียญ2บาทจะมีเสียงสัญญาณ2ติดนะครับตามราคาเหรียญนะครับเหรียญ5ก็จะมีเสียงเลย5ติดนะครับแล้วก็ที่จอนะครับก็จะขึ้นเครดิตจำนวนเงินที่เราหยอดไปนะครับอย่างตอนนี้เครดิต2บาทและกดปุ่ม ก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นหยอดยังไม่ครบนะครับหยอดเพิ่มอีก2บาทนะครับ ติดเป็น4บาท เหรียญบาทตามไปเป็น5บาทนะครับเมื่อครบ5บาทไฟที่ปุ่มกดจะติดนะครับแล้วก็ที่หน้าจอจะขึ้นว่า ตอนแรกบรรทัดแรกอ่ะมันจะขึ้นว่าเครดิตนะครับเครดิตจำนวนเงินแต่ว่าถ้าเราหยอดครบ5บาทปุ๊บบรรทัดที่2มันจะเพิ่มขึ้นมานะครับขึ้นว่า select your pen นะครับไฟติดนะครับก็ให้กดเลือกปากกาได้เลยนะครับผมจะลองเลือกสีน้ำเงินนะครับSelect blue pen นะครับไฟปุ่มน้ำเงินจะติดนะครับ ไฟที่ปุ่มแดงจะดับไปนะครับ ตัวที่เราไม่ได้เลือกจะดับไปนะครับพร้อมกับหน้าจอบอกด้วยนะครับว่าเราเลือกปากกาสีอะไรนะครับหลังจากนั้นกลไกจะทำการจ่ายปากกาออกมานะครับแล้วก็จะมีเสียงสัญญาณ2 3ติด1ติด2ติด3ติดบอก การทำงานนะครับอย่างนี้ผมได้ปากกามาแล้ว5บาท คราวนี้หยอดเหรียญ5นะครับ ถ้าเหรียญ5ก็จะไปเลยวิ่งไปเลยนะครับ5ติดเลือกปากกาแดงนะครับ ไฟสีน้ำเงินจะดับนะครับเมื่อกี้ผมเลือกสีแดง กลไกจ่ายปากกา1แท่งมีเสียงสัญญาณ3ติดหลังจากจ่ายปากกาเสร็จนะครับผม ก็ได้มาแล้วนะครับปากกา คราวนี้ลองหยอด10บาทนะครับถ้าเราไม่มีเหรียญอื่นเลยเรามีแต่เหรียญ10นะครับหยอดได้ไหมหยอดได้นะครับ เครดิตจะวิ่งไปทีเดียวเลยนะครับ10บาท บรรทัดที่2จะขึ้น select your pen นะครับแล้วก็ไฟที่ปุ่มกดจะติดนะครับเลือกสีน้ำเงินนะครับ กดปุ่มจะมีเสียง2ติดนะครับ จ่ายปากกาเสร็จมีเสียง3ติดไฟดับไปนะครับ เครดิตเราจะยังเหลือ5บาทนะครับเราจะสามารถกดปากกาได้อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เราหยอดไป10บาทนะครับ จะเลือกเป็นสีเดียวกันก็ได้หรือเลือก สีไหนก็ได้นะครับ ผมลองเลือกสีแดง ไฟที่เราไม่ได้เลือกมันจะดับนะครับจะขึ้นเฉพาะ ไฟปุ่มที่เราเลือกนะครับ ได้ปากกา1แท่งนะครับ การทำงานประมาณนี้นะครับผม หยอดให้ครบ5บาทสามารถกดเลือกปากกาได้เลยนะครับหยอดเหรียญอะไรก็แล้วแต่นะครับ หน้าจอขึ้น delivering นะครับ item delivering delivered thank you นะครับก็จะบอกการทำงานไปเรื่อยๆด้วยนะครับที่หน้าจอ เหรียญ10นะครับ เลือกสีน้ำเงิน เลือกสีน้ำเงินไฟสีแดงจะดับ ได้ปากกาแล้ว Item Delivery Thank you หน้าจอจะบอกตลอดนะครับคราวนี้ ผมจะเลือกสีน้ำเงิน2แท่ง ก็กดสีน้ำเงินไปอีกนะครับ ปากกาจ่ายนะครับปกตินะครับการทำงานก็ ประมาณนี้นะครับ ส่งงานนะครับทำงานได้เรียบร้อยนะครับตัวนี้ตู้ขายปากกาหยอดเหรียญ2ช่องจ่ายนะครับรับเหรียญได้หลายแบบเหรียญมีจอแสดงผลนะครับ เป็นโปรเจกต์ตู้สำเร็จตู้เสร็จเลยนะครับเสียบไฟใช้งานได้เลยนะครับผมก็ สนใจติดต่อที่เพจมาได้นะครับขอบคุณครับ